สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Max Sky Solar ครับ ถ้าเปลี่ยนขนาดนี้นะครับแปลว่าถ้าจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องเบรกเกอร์แบตเตอรี่ทริปแน่นอนครับ เพราะว่าฝั่ง ดี ซี to ดี ซี ดี ซี to เอ ซี หรือว่าภาคอินเวอร์เตอร์มันช็อตอยู่นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไปครับใช้เบอร์ใหญ่นะครับ ซึ่งของ Max Sky ส่วนมากนะครับจะใช้เบอร์นี้เลยครับ เจ็ดสิบห้า แอมป์ครับส่วน MOSFET ครับ เอส ซี หนึ่งหนึ่งห้า ใช้อยู่ สิบหก ตัวครับ อันนี้ก็เสียทั้งในด้าน เอ ซี in ครับนี่แล้วก็มีฝั่ง boost ครับเอาละตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดทดสอบไว้ได้ตั้งนานครับ กับโหลดที่ใช้ในการทดสอบ ก็อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับนี้ทดสอบยาวนานเหลือเกินครับสองชั่วโมงกว่า ดูที่หน้าจอครับผมกดปุ่ม อี เอส ซี นะครับ มันจะแสดงค่าหน้าแรก ตรงนี้ฝั่ง เอ ซี in เขาอุดไว้นะครับ อุดไว้ ก็แปลว่าน่าจะใช้แบบ ใช้แบบ off grid นะครับ ไม่ใช้ เอ ซี in ครับ ก็ต่อเฉพาะที่ต่อได้นะครับ ก็จะมี เอ ซี output ครับ แบตเตอรี่ แล้วก็ด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ใช้ สามร้อยแปดสิบ วัตต์ครับ mono fuel cell ใช้อยู่ แปด แผงครับ อนุกรมกันมาทั้งหมด กดดูนะครับ ไฟจากแผงมาที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ไฟจากแผงมาที่ สองจุดห้า แอมป์ไฟจากแผงมาที่ หกร้อยเก้าสิบ ไฟแดดไม่มีครับ มืดครึ้มอีกแล้ว ไม่เหลือชาร์จครับ เพราะว่ามันเอาไฟจากแผงนะครับ ไปชาร์จ ไปจ่ายให้โหลดครับ โหลดที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แผงก็มาที่ หกร้อยเก้าสิบ ครับ มันเผื่อไว้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จ่ายให้โหลด ส่วนหนึ่งก็ชาร์จเลี้ยงนะภายในแบตเตอรี่ แล้วก็จ่ายให้ไฟเลี้ยงภายในเครื่องด้วย เดี๋ยวผมลองเพิ่มโหลดเข้าไปครับ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ น่าจะ สองพัน กว่าแล้วครับ ที่ สองพันหกร้อย ครับ โหลดที่ สองพันหกร้อย กินกระแสแบตเตอรี่ สามสิบเก้า แอมป์ไฟแผงมาได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าวัตต์ครับ ไม่เหลือชาร์จครับ ดูที่ลูกศรได้ ถ้าชี้ออกจากแบตแปลว่าใช้แบตอยู่ครับ ถ้าชี้ลงแบตแบบนี้นะครับ แปลว่าเหลือชาร์จ จะใช้ไฟจากแผงจ่ายให้โหลด เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตครับ ถ้าผมเปิดโหลดที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ นะไฟแผงมันไม่พอนะครับ มันก็เลยดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปเสริมครับ ไปไปเพิ่ม นะครับ เอาละแดดมาครับ ตอนนี้แดดมา ขึ้นมาพัน พันแปดแล้วนะครับ ดูการกินกระแสครับ การกินกระแส เริ่มลดลงครับ เพราะว่าไฟจากแผงมีเยอะ ถ้าฝั่งนี้เป็นศูนย์ครับ แปลว่ามันต้องเหลือชาร์จละครับ นี้ได้เท่านี้ครับ เดี๋ยวผมลองลด ห้าร้อย วัตต์ อ่า พอลด ห้าร้อย วัตต์ กับโหลดที่ สองพัน ครับ การชาร์จ การใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไม่มีแล้วนะครับ แปลว่าไฟแผงมาเยอะกว่า สองพัน แน่นอนครับ นี่ ไฟแผงมาเยอะกว่าครับ สองพันสองร้อย จ่ายไฟเลี้ยงในเครื่องด้วยชาร์จด้วยครับ จ่ายให้โหลดด้วย ตอนนี้ไม่มีการใช้แบตนะครับ ดูที่ลูกศรได้เลย มันจะดูยากหน่อยครับ อินเวอร์เตอร์ตระกูลฟ้าขาว ผมต้องกดดูแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมลองต่อ Wi-Fi ดู มันจะเข้ากันได้หรือเปล่า หัว Wi-Fi นี้นะครับ คุณลูกค้า เอาหัวสายแลนติดข้างเครื่องไว้ครับ สงสัยดึงแล้วมันติด ดึงไม่ออกครับ นี่ หัวสายแลนติดมากับเครื่องเลย แล้วก็ มี มีอะไรดำๆเนี่ยครับนะ สงสัยจะใช้ไม่ได้แล้ว ผมเสียบ Wi-Fi แล้วไม่มีไฟออก นิ่งสนิท ไม่ได้ครับ คือ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ใช้ได้กับ อินเวอร์เตอร์เกือบทุกรุ่นเลย หรือว่ามันไม่ support กับรุ่นนี้ก็ไม่รู้ครับ เอาละก็ทดสอบโหลดให้ดูครับ เครื่องนี้ใช้ MOSFET เบอร์เดิมนะครับ ก็จะทดสอบให้ดูนิดหน่อยละกันครับ ที่ สามพันเก้าร้อย ครับ สี่พันห้าร้อย ใช้โหลด สี่พันห้าร้อย พัดลมเร่งแล้วนะครับ โหลดที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นกระแสแบตเตอรี่ห้าสิบเอ็ดแอมป์ไฟแผงไม่พอครับ ยังไงก็ไม่พอใช้โหลดเท่านี้ แผงผมมีชุดเดียวครับ ใช้โหลด สี่พันห้าร้อย ไฟแผงมาได้ที่ สองพันหนึ่งร้อย ครับ ก็แปลว่าอีก สองพันห้าร้อย นะครับ ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ ไม่เหลือชาร์จครับเป็นศูนย์ ทดสอบให้ดูสักพักละกันครับ ครับโหลดที่ ห้าพัน ครับ โหลดที่ ห้าพัน กับโหลด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นกระแสแบตเตอรี่ หกสิบสอง แอมป์ เพราะว่ามีไฟจากแผงเข้าร่วม นี่ก็ทดสอบให้ดูเฉยๆครับ อย่าเลียนแบบ ใช้โหลดจริงๆครับ ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องจะอยู่กับเราได้นานครับ ถ้าใช้โหลดเยอะๆแบบนี้ นานๆ มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับนี่โหลด ห้าพัน เลย โหลด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว เครื่อง ห้าพันห้าร้อย วัตต์ครับ นะครับก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันนะครับ นะสำหรับอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ยี่ห้อ Max Sky Solar Serial Number หกตัวท้ายครับ สองสี่แปดหนึ่งห้าสี่ ของคุณพรศรีจังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ